ตามหัง ศิรสานามามิ หันนมยังธรรมาภิทุติงกโลมาเซ โย
พุทโธ สุสุโธ
ไม่ไม่ใช่
กรุณามหันนโว
จบแล้วเหรอ
โย
เอาใหม่เอาใหม่
จันตทัสปะละลาลโรจโน
หันนมยังรัตนตยปนมกาทายโยเจวสังเวคาปริจิตนา ปาทัญจะพนามาเส
พุทโธ
พุทโธ สุสุโธ
สุ โธ
ก
กรุณามหันโว
รุณามหันนโว โย
โยจันต
จันจะสุธาปรยานโร
สุทาปรยาน โรจ
จโน
โน
โล
โล
กัสสปะปุปกิเรสคาตโก
กัสสะปะภูปะกิเรสคาตโก วันทามิพุทธัง
วันทามิ อหมาทะเรนะตัง
มาทะเรนะตัง ธัมโมป
ปฏิโปวิย
ยะตัส
ตาสสะทุโน โย
โย
มะขปะกามะตะเพทพินนโก
มัคคปากามตเพ ทพินโก
โรกุตโรโย
โล กุต โรโย
จะปะทะปฏิปโน
จั ปะทิป โน วันทามิธัมมัง
วันทามิ อหมาทะเรนะตัง
มาทะเรนะตัง สังโฆ
สุเขตาภยติเชต
สุเขตาภย ติเจต
สังยิโต
สังคิโต
โย
โย
ทิตาสันโต
ทิตัสโต สุขตานุโกทะโก
โร
โลระปนิโนอริโยสุเมธาโส
ระ วัน
วันทามิสังฆังอหมาทะเรนะตัง อิเจวะเมตันตวิภูสเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาวิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสาธุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวะสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสานิโกปรินิพพา สัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยังปิสังนรปฏิตังปิทุกขัง สังกิเจนะปัญจุปาทาน ขันธาทุกขา ปริยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายา ทาลมาโนโสภะคะวา เอวังพังลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาสัมมนาตาภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพังลาภวัตตาติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญา
อนิจจา สังขารานิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขารานิจจา สัพเพธัมมานัตตาติ เตมยังโอตินามาชาติยาชลามรเนนะ
โส
เจหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายา
เส
ทุกโคตินาทุกขปริตา อาเปวนาวิมัสสเจวรัสสทุกขัง
ขันธัสสะ
สันตกิริยา
ปัญญาเย
ทาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุติสารหันตังสัมมา
สัมพุทธัง
สัทธาคารสมานาคาริยังปปชิตาสมิง
ภะคะวาติธัมมจริยังสลามา ภิกขุนังสิกขาตาติวาสมาปนา ตังโนธัมมจริยังอิมัสสะเทวราสาทุกขขันธัสสะอันตริยายาสังวัตตุติ หันทวยังตังสังฆปฏิเวคณาปทังคณามเช
ปฏิสังขายโย
โยนิโสติวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตาย ทางสัมมาตัสสะวาตาสปะสีริสัพพสัมปัฏฐานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะหิโกปินาปฏิสาสนาทาง ปาติสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายาสมาทายาสมัฏฐนายาสวิภูส
นายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสั
ติยายา
ปนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยา
หายา
อิติปุรานันจะเวทนัง
ปฏิสังขามิ
นวันจะเวทนัง
ปเทสามิ
ยาตราจะเมภวิสติ
สัตตา
จะพาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโส
เสนา
สนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณาสะปฏิฆาตายา
ทางสัมมาตัสสะวาตา
ตปะสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวา สยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง ปฏิสังขายโยนิโส
กิลานะ
ปัจจยาเภสัชปริภารังปริเสวามิ ยาวะเทวาอุปันนานังวยาปาธิกานัง
เวทนานัง
ปฏิฆาตายา อาพยาปัจจาปรมัตตายาติ อันนันดมยังธาตุปฏิกุรปัจเวคณปะทังปนามาเส ยาธาปัจจยังปวัตตมานัง
อาตุมาตเม ตัง
ยะติทางจีวรังตตุปปุญจโกจะบุคโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโว
โย สัพพานิปนา
อิมานิ
จีวรา
นิยจิโกจนิยานิมังปูติกายังปัตตวาติวิยาจิโกจนิยานิชายันติยถาปัจจยัง
วัตมานัง
ธาตุมาตเมเวตังยติทัง
ปิณฑปา
โตธาตุปปุญจโกจะปุคโลธาตุมาตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพ
นายังปิ
ทปาโต จิโกชนิโยอิมังปูติกายังปัตตวาติวิยาชิโกชนิโยชายันติยถาปัจจยัง
วัตมานัง
ธาตุมาตเมเวตังยติทัง
เสนาสนัง
ธตุปปุญชโกจะปุคโล
มัตตโกนิสโตนิจิโว
โยสัพ
ภาปนะ
เสนาสนานิอจิโกชนิยานิมังปูติกายังปัตตวาติวิยาชิโกชนิยานิชายัน ยะถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมาตเมเวตังยติทัง
ทิลานาปัจจยา
เภสัชปริคาโรปปุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมาตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพ
โอปนายังทิลานาปัจจยา
เภสัชปริคาโร จิโกชนิโยอิมังปูติกายังปัตตวา
ยาทิโกชนิ
โยชายันติ เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามงคลจักรวาลน้อยนะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภา พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภา จตุราสีติสาสธรรมาคันธานุภาเวนะปิกตยานุภา ชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต
อันตราย
ยาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตวมังคลาวินาสันตุอา
ยุวัน
ตะโกนธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกปรวัตโกวันนวัต
โก
สุขสุขวัตโกโหตุสัพพทาตุกโรภพยาเวรา
โสกา
สาตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิตนัง
ลา
โสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวา สาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตา ธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครัง ตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเตกาเลททันติสปัญญาวทัญโยเวตมัจจรา นาทินังอริเยสุชุภูเตสุตาติสุวิปัสสนมนาตาสวิปุลา โหนติทากินาเยตาตานุโมทันติเวยาวาจังกโรติวานาเตนะทากินา โอนาเตปิปุญญาสภาชิโนตัสมาทเท ปฏิวานาจิตโตยาตทินังมหาปลัง ยานิปลโลกสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ อัทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเป
ตมโนตรัง
ในรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานมัทธายเอวัมติทันติยาตโยอายัญจะโคทากินา สังฆังสุปฏิทิตาทิคารตังอิตายาสถานะโส ปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทาสิโตเปตานปูชาจกตา
ลาลา
ภรัญจะภิกขุนามโนปฏินังตุมเมหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ อัคคโตเวปัสสนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเค
พุทเท ปสัน
นานังทักขิเนยเยอนุตตเรอเกธัมเมปัสสนานังวิราโภปัสเม
สุเข
อาเกสังเกปัสสนานังปุญญังเขเตอนุตตเรอากาสมิงทาน ทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโส
ยาโส ติ
สุขังพลังอากาสถาตาเมธาวีอักขธรรมสมาหิโตเทวปุโต
มนุสโสวา
อาคาปะโตปโมทติติอายุโทภรโทติโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสตา
ตาเม
ทาเวสุขังโสอธิกาชติอายุงตัตตวาปรังวันนังสุขันจะปฏิภา
ณโต
ทีคายุยาสวาโหติยาตยาทุปปัชติติ สัพพโลกวินิโมโตสัพพสันตาปวาจิโตสัพพเวรมติกันโตเนพุโตจตุวังปวสาปิติโยวิวาจันตุสัพพโรโค
วินาศตุมา
เทปวัตวันตรายโยสุขีติกายุโก
ภวะอภิวา
ธนสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
ยุวันโน
สุขัง ภาลังพุทธโภคาปตาปัจจาวิตินาอาปทาสุเมอุตคาทากิน
ป
ทินาโทปัญจปริกตาอุปติตาศีลวันโตสัญญตาพรหมจาริโน
วะ
ยะตะ ยะ
ละทาสังโฆ
พามจาริโนยถาชัมโปกมิเชยปันติโตกรมาวสังโสเมอัตโตอนุปัตโต
ตังอา
นุปาปิยังเอตังอนุสรังมัจโจอริยธรรมเมธิโตนโรยเทวนังปสังสันติเปจสักเคปโมทติติสีตังอุณังปฏิหันติตโตวารมิคานิจังสิเรสเปน จมกเสสิสิเรจาปิโวติโยตโตคาตาโกโรสัญจาโตปริหัญญติ รันตันจะสุขันธันจะชายิตงจะวิปัสสิตงวิหารทานังสังคาสาคังพุทเทหิวันนิตัง สมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสังอัตตมัตตโนวิหาเรการเยรัมเมวาสเยตโบสุเตเตสังอนันจะปานันจะวัตเสนาสนานิจทเทยอุชุโก เตสุวิปัสสนาเนนะเจตสาเย เจตตธรรมังเทเสนสิสาปทุกขาปโนทนังยังโสธรรมมิทัญญายปรินิพพาน ยนาสโวติยสมิงปเทเสกัปเปติวาสังปันติชาติโยศีลวันเต ศีลวันเตทโปจิตวาสัญญเตพรหมจาริโนยาตาตเทวตาอาสุงตาสังทากิมาติเสตาโปชิตา
ตาโภชยันติ
ติมานิตันตินังตโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตตังวโอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสสทาภรา
ทา
ปัสสติ
ปัส
ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายา
มาคตา วาอัน
ตริเคสัพเพวภูตาสุมนันตุ
เทวัน
ภวันตุอโทปิสากาจะสุนันตุภาสิตังสุภาสิตังจินจิ
โก
พเนสุเมปุญเยกตุปาตการังอปาปังธัมโมปเตสังอนุการกานัง ตัสมาหิภูตาสเมตุสัพเพเมตังกโรตมานุสิยาปชายภูเตสุ
อัตมาหิภูตา โร ภา
ละหังกตภาติกายติวาจารัตโตจารันติเยภริงปัจโจปการังอภิ
ตัง
ขมานาเยโตปนุสาอนุกานุภาวะภูตาวิเศเสมหิติกาจา ปฏิสมานา มนุเชหิยาตาสันตสมาหิเนราคาตาปมัตตาโสอัตตระโตสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสาสาเพหิยาติปิ
สา
สาอัตตระตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอ โรโค
กา
สุขิตาโหหิสาสาเพ
โต โห
ยาติปิเตอัตตรัตถาสุขิตาวิรุณหา
พุทธสา
สาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสาสาเพยาติปิ กิจกรรมในช่วงของการทำวัดเช้าของเราก็สิ้นสุดยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ช่วงต่อไปช่วงการเจริญจิตตภาวนา ฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกัน
ไปพุ่นนั่นพอเราเคยบวชขึ้นมาหา ให้พรพิเศษเมืองในแม่ว่าซั่น ชุมนั้นเพิ่นบ่รู้จักพรพิเศษผมขึ้นโสอาจารย์ละโสโตวิรุณโหอ้าวขาบายนั่น นะขออนุญาตไปวันนี้นี่จัง